ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนและกลุ่มพลังรัก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตอนเที่ยงๆครับ อากาศก็ เริ่มมีแดดแล้วครับ หลังจากที่ฝนตกมานานก็ปล่อยน้องๆลงมาเล่น ปล่อยน้องๆลงมาเล็มหญ้าครับ ไม่ได้ปล่อยมาหลายวันแล้ว คือ น้องนมจืดไม่สบายครับ ท้องอืดกินกระถินเปียก น้องนมจืดกับ แม่ของน้องนมจืดก็ไม่สบาย รักษาไปหลายวันเลยครับ สามสี่วันได้ น้องเจ้านมจืดคือไม่กินอาหารเลยครับ น้องนมจืด ตัวนี้ครับเนี่ย แกไม่กินอาหารเลย เพิ่งเล็มหญ้าวันนี้ครับ ปล่อยลงมาเล็มหญ้าวันนี้ คงจะเอาลงมาไม่นานก็คงจะเอาขึ้นแล้วครับ กลัวท้องอืดอีก เพราะว่า ช่วงนี้มันมีแดดก็เลยปล่อยลงมาเล็มหญ้า ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยไปไหนครับ ทำนาอยู่ เป็นช่วงฤดูการทำนา งานก็ไม่ค่อยมีแล้ว คือทุกอย่างก็จะ อยู่ที่การทำนาหมดครับ ช่วงนี้ เจ้าถุงเงิน แก่แล้วครับ เจ้าถุงเงิน ประมาณ สามสี่ปีได้ประมาณนี้ครับ โดยประมาณ ปล่อยลงมาเล็มหญ้าในสวนหลังบ้านเลยครับ คือที่ของผมมันปลูกกล้วยไม่ขึ้นครับ ปลูกกล้วยไม่งาม กล้วยที่ปลูกไว้ก็ตัดทิ้งหมดครับ ที่แถวนี้เคยปลูกกล้วยแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ปลูกนานมาแล้วล่ะ ปลูกกล้วยเต็มที่เลยครับ ที่ประมาณ สิบกว่าไร่เกือบยี่สิบไร่ ที่ตอนที่ยังไม่ได้แบ่งกันนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้แบ่งให้พวกผู้ช่วยแจ๊สให้ลุงหว่าง ยังไม่ได้แบ่งกัน ที่ประมาณ เกือบสามสิบไร่ ผมปลูกกล้วยหมดเลยครับ ตอนนั้นคือยังไม่มีครอบครัวก็ทำตามประสาวัยรุ่นนะครับ ปลูกคิดว่ามันจะได้ผล มันมันที่มันไม่ให้ครับดินมันไม่ให้ กล้วยไม่ขึ้น กล้วยไม่งามก็เลยโละทิ้งหมด แล้วก็มาปลูกแขม ปลูกแขมก็ไม่ได้ครับ กลัวไฟเข้า เพราะช่วงนี้ถ้าถึงฤดู ไฟป่ามันก็ไฟเยอะครับ ดูแลไม่ไหวก็เลยรื้อปลูกมันสำปะหลัง ปลูกมันสำปะหลังมาได้หลายปีครับ ปลูกแล้วรื้อรื้อแล้วปลูกลงทุนพวกปุ๋ยพวก ยาฆ่าหญ้าอยู่อย่างนี้ประจำ ก็เริ่มไม่ไหวครับ ไม่ชอบการฉีดยาฆ่าหญ้า ก็เลยเลิกปลูกมันสำปะหลังมาปลูก ทำสวนครับ สวนผักหวาน ลองผิดลองถูกกับสวนผักหวานมันก็หลายปีครับ ก่อนที่จะมาปลูกจริงจังก็ ทดลองปลูกมาสิบยี่สิบต้น พอรู้วิธีปลูกก็เริ่มปลูกมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมก็ยังปลูกอยู่นะครับ แต่ ผมจะหยุดช่วงนี่นะครับ ถึงฤดูฝนนี่คือผมจะหยุดปลูกเลย ผมจะไม่ปลูกแล้วครับช่วงนี้ ผมจะปลูกช่วงก่อนฤดูฝน กุมภามกราพวกนี้ครับ ถ้าผมมีต้นกล้าอยู่เหลืออยู่ ผมก็จะปลูกช่วงนี้ จนถึงเมษา อาศัยรดน้ำเอาครับ ผักหวานมันไม่ชอบน้ำ ถ้าน้ำเยอะรากก็จะเน่า น้องๆก็เล็มหญ้า ดีอย่างครับแพะ สังเกตดูมันไม่กินใบมันสำปะหลัง แต่กลัวมันเข้าไปเหยียบสวนของเขาครับ ก็ต้องได้เฝ้า แพะผมไม่กินใบมันสำปะหลังนะครับ ครับน้องเมษา ไปแล้วครับน้องเมษา ไปครับ เดี๋ยวไปต้อนแพะกลับมาก่อน เดี๋ยวมันเข้าไปเหยียบมันสำปะหลังเขา ครับ เราก็ต้องได้คอยเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละครับ เวลามันจะไปมันก็แยกฝูงกันไปเลยนะครับ เวลามันจะอยู่รวมฝูงมันก็อยู่กันอย่างนี้ น้องเมษามาแล้ว เมษาเป็นลูกของแม่ใบหยก ใบหยกก็เป็นลูกของคำแก้ว ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้องใบหม่อน เป็นลูกของคำแก้ว ไหน พายุ อะไร เข้ามาแล้ว ออกไปเลยเลยออกไป ไปเลย ไป นี่ใบเงินหรือใบทองนี่เราฮะ จำไม่ได้ครับตัวไหนใบเงินใบทองแต่แฝดนี้จะเป็น เจ้าตัวเล็กจะเขาหักข้างหนึ่ง ไม่รู้ชื่ออะไร น่าจะเป็นใบ เงินครับ ดื้อครับ เขาเลยหัก ครับลูกของเจ้าพายุ ให้ลูกของเจ้าถุงเงิน อย่าเด้อเห็นไหมครับ สองหนุ่มอยู่ใกล้กันไม่ได้ เจ้าพายุนี้จะอายุน้อยกว่าเจ้าถุงเงินนะครับ แต่แข็งแรงมากไม่ยอม พวกแมลงเยอะครับช่วงนี้แมลงเยอะ จะเข้าบ้านแล้ว ครับ นมจืดกับแม่จะเข้าบ้านแล้ว แม่กับลูกครับที่ไม่สบาย ท้องอืด กินกระถินเปียกครับ เขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ คือ นมจืดกับแม่ในตอนเอามาคือผอมมากครับแทบไม่มีแรงเดินต้องมารักษา ต้องมาคอยดูแลรักษาป้อนยาครับ ช่วงที่แม่น้องขายตอนนั้นก็บอกว่า ครับ สองตัวนี้มันติดอะไร ติด เชื้อในกระแสเลือดพวกนี้ครับรักษายังไงก็บอกว่าไม่อ้วน ที่พ่อค้ามาดูบอกว่ามันไม่อ้วน รักษาไปไม่รู้ว่าจะให้ลูกหรือไม่ครับ ถ้าเลี้ยงไปนานๆเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยก็เริ่มอ้วนแล้วนะครับ เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วไปไปเฮ้ยอย่าทำน้อง จะถุงเงิน ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ มาคอยเฝ้าน้องๆ กลัวมันไปทำร้ายข้าวของคนอื่นเขากลัวมันเข้าสวนมัน ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยทำคลิป ว่า ยุ่งอยู่กับงานนะครับเวลาทำคลิปมันก็ไม่ได้ทำงาน นะก็หาเวลาช่วงว่างๆอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ